ในที่สุดนะ Avatar World ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วทุกคนที่ทำการไปรษณีย์ใหม่และระบบฝนตกไปดูกันดีกว่าว่า Avatar World เขาจะให้อะไรบ้างนะเฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะให้รถมาฟรีอีกแล้ว
สวัสดีครับ ผมคนส่งของครับ
โหดูท่าทางผู้ชายคนนี้นะคะใจดีมากๆเลยเอาขนมให้น้องด้วยอะเอาล่ะพวกเราจะขอไปส่งของบ้างแล้วกันนะคะเราเดินเข้าไปในสถานีดีกว่าดูเหมือนว่าสถานีเนี้ยนะมีซองจดหมายเยอะเลยนะแล้วตรงนี้เขาใส่อะไรไว้บ้างนะขอเปิดดูหน่อยแล้วกันเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ชุดด้วยไม่พอนะคะนี่อะไรอะอาจจะเป็นความลับก็ได้นะ
เดี๋ยว แถม ใช่แล้วค่ะมันเป็นความลับไปหาได้เลยนะคะ
โอ้แบบนี้นี่เองขอบคุณนะคะเอาล่ะเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่านะคะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตรงนี้มันคืออะไรบ้างนี่ไงล่ะดูเหมือนว่าข้างหลังนั่นน่ะอาจจะเป็นพัสดุที่พนักงานกำลังจะจัดส่งนะคะแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ฝากจดหมายไว้โหมีหลายช่องมากๆเลยอาจจะมีความลับอยู่ในนี้ด้วยก็ได้นะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ห่อของค่ะเพื่อที่จะส่งไปให้ทุกคนดูเหมือนว่าจดหมายมันจะไม่ได้นะต้องเป็นของชิ้นใหญ่เท่านั้นไว้แต่ส่งน้องหมาไม่ได้นะคะต้องเป็นของเท่านั้นน่ารักจังเลยนะคะอัปเดตรอบนี้เนี่ยมีที่กดบัตรคิวด้วยโหมีหมายเลข1หมายเลข2เพื่อที่จะให้เรารอคิวด้วยนะคะถ้าน้องๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปอัปเดตกันนะคะใครที่ลบเกมมาแล้วโหลดกลับมาเลยใครที่อยากจะได้ชุดนี้นะคะพี่อาคิดว่ามันไม่ฟรีนะเสียใจจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะคะแค่ฝนตกก็
คะ อุ้ย แล้ว โอ้ เอ๊ะ โอ้ย โอ้ แล้ว
Amazing แล้วไปโหลดกันเลย
ไป